โลน่ายีนสวยสับมากแม่รุ่นนี้นะคะ คือขายดีมากทรงฮิตสุดปังใครใส่ก็ปังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่ ทรงสวยเอวสูงเหนือสะดือนะคะ เก็บพุงได้ดีสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์เจ้าเนื้อเรามีหมดนะคะ โลน่ายีนค่ะ กางเกงยีนทรงสวยเป๊ะแบบนี้ที่สาวๆต้องมีติดตู้เอาไว้เลยค่ะ และเดนิมยีนนะคะ ยีนผ้ายืดสุดเท่มีสไตล์ค่ะ ใส่แล้วเนี่ยขาเรียวสุดๆเลยนะคะ ทุกคนเอวเอวสะโพกคือสวยมากๆ จะสายลุยจะสายแซบก็ใส่ได้หมดค่ะ เป็นผ้ายืดใส่สบายทรงสวยนะคะ พรางหุ่นได้ดีสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เดนิมยีนตัวนี้ก็เลิศค่ะ เรื่องทรงไม่ต้องพูดถึงยืนหนึ่งไปเลยค่ะ ใส่แล้วผอมลงไป 5 โลเลยนะคะ ใส่กับเสื้อ crop สายเดี่ยวเสื้อยืดเสื้อกล้ามคือได้หมดเลยนะคะ เพราะว่า match ได้ทุกลุคเลยค่ะ สีก็สวยมากเลยทุกคนเปรี้ยวปนเท่นะคะ คือของมันต้องมีดูด้านหลังสิคะสวยมากด้านหน้าก็ปังสุดๆ บอกเลยว่าใครใส่ก็สวยนะคะเลิศมากแม่ เดินสับๆหุ่นดีๆไปทีค่ะ